นี่เด้อยาเขียนน่ะบ่นี่ตัวนี้
อืม
อืม
สวัสดีจ้าแม่ควงฟ้า
สวัสดีค่ะ โอ้ย ดีใจหลาย <laughs>
ดีใจหลายเลขพระธุดงค์แตก
เออลืมเบอร์เจ้าของยังว่าลืมเบอร์อันืโทรศัพท์แหม
อ ม จ้า
อันลูกมาแต่อันร้อยเอ็ดน่ะ โทรมาอยู่เดี๋ยวบ่
อืม
เข้าฮอดเบอร์โทรศัพท์ เข้าฮอดเอาปลาส่งให้จับเลขตัวใดน้อจับบ่เป็น
<chuckles>
ลืมลืมจับเลขให้เขาก็ยังว่า
อืม
ลืมคักแน่เออ
มื้อนั้นนั่นแม่ สายด่วนเลขพระธุดงค์มา
เลขพระธุดงค์มา
ป๊าดคือเข้าคักแท้แม่
เขาคักก็ยังว่า ให้ติดตาม
อันนี้บ่ค่ะเลขพระธุดงค์ได้ยกได้แม่
แม่นนี่ล่ะเลขพระธุดงค์
อันนั้นมาสายด่วนเนาะ
สายด่วนให้ติดตาม
แปดเจ็ดตรงๆเลยตัวค่ะแม่
บ่ได้กลับจักกะเม็ด
หางเดียวกับเม็ดเดียว
หางเดียวเม็ดเดียว
ป๊าดงวดนี้มาไปค่ะแม่
กวาดเดียนยังบ่ทันได้มาอยู่
โอ้ ให้เพิ่นนั่งสมาธิก่อนบ่
แม่น
ปู่เพิ่น ปู่พระธุดงค์เพิ่นไปนั่งเอาบ่แม่
เพิ่นไปนั่งเอา
อืมคักเนาะ
คักหลายก็ยังว่าให้ติดตามคันของเรามีแล้วก็สิโทรมาให้
โอ
คัน้คนเราคันของเพิ่นบ่มีน่ะเพิ่นก็บ่ได้โทรมาให้พี่น้อง
จ้างวดนี้ก็ก็รอเบิ่งแม่นบ่
ให้ติดตามท่าก็รอเบิ่ง
แต่ว่าคันเราไปเคี่ยวเอานี่บ่ได้แม่นบ่แม่
ไปเขียวเอาบ่ได้จ้ะ
ต้องท่าให้เพิ่นโทรมาเอง
ต้องเพิ่นโทรมาเองแล้วแต่เพิ่นว่าเลขสิมาตอนใดอันเทวดาหรือเจ้าที่เพิ่นอยู่หั้นสิมาให้ตอนใดอะนะจ้ะ
อืม
เราก็พิจารณาเอาต้องใจเย็นๆมันก็ต้องได้อยู่แล้วล่ะ เออ
บัดนี้แม่ฝันต่องวดไปแม่ควงฟ้า
ก็ฝันต่องวดนี่ล่ะจ้ะ
จ้า ย่าเพิ่นมาบ่แม่
ย่าเพิ่นมา
โอ้ย เพิ่นคือเว้าม่วนแท้ขนคิงลุก
เออ เพิ่นเว้าม่วนตั่ว
ย่าเพิ่นเว้าม่วนเอาหยับใกล้ใกล้ย่าก่อน
ย่าเพิ่นมา อันย่าเพิ่นมานะ
อืมอืม
อันงวดเบิ่งหั้นน่ะเพิ่นก็มาอยู่ เพิ่นก็อยากให้ลูกสาวเพิ่นได้ลูกสาวเพิ่นก็เอาบ่ได้หลานน่ะ
อืม
หลานก็เอาบ่ได้
จ้า
เพิ่นมาก็ดอให้หลานเอามาหยิบพะแม่เอาแม่นี่จิอยู่
อืม
พอดีนายสะอันสวาทมาดึงซ้ำ
โอ้ยหลานอั่นขออภัยหลายๆเด้อย่าเอ้ยลูกหลานเอาบ่เป็นง
เออ เอาบ่เป็นจั่งใดให้อยู่ก็เอาบ่ได้ล่ะแหม
มีงวดใหม่ ก็คิดยากกันสิเป็นหนี้เขาแหมย่า
เออ อันนี้เขาจั่งใดก็ยังว่าเอาพ.ศ.
<chuckles>
เกิดเจ้าของทางหน้านี่ทางหน้านี่ก็ยังบ่เอา
งวดใหม่เด้องวดใหม่เด้อย่าเด้อ
ยังว่า
เอองวดใหม่คันสิให้ลูกหลานอีหลีงวดใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
เออ แม่นางจันพู้นอีซี่อยู่กรุงเทพนางจันคือกัน
จ้า
แม่ตีดู ตีตัวใดย่าตีให้แหน่ ตีตัวใดฝันว่างูเข้าบ้าน อันเบอร์โทรศัพท์ก็หกสามสามหก
อืม
เบอร์ที่บ้านก็สามหก อันตีกะโง่เข้าบ้านบ่จ้าไปที่ละไปซื้อที่ละสามหกนั่นมีเท่าไรเอาหนักๆเลย
อืม
เอาเอาคักๆกันนะอย่าเอาเน้นๆเลยนั่นน่ะสามหกไปเอา บอกเขาจั่งซั่นแหม
อืม
สุดท้ายก็บ่เอาบ่มักว่าซั่น
เพิ่นว่ามันตัวเก่า
มันตัวเก่าก็บ่มักว่าซั่นว่ะ
อ๋อ เลขก็ออกมาตัวเก่าเนาะ
จักสิว่านำจั่งใดบ้านนั่งไห้อยู่ฮือๆอยู่
<laughs> เสียดายหลาย
ที่แต่ว่าเน้นให้แน่ย่าเน้นให้แน่พันเน้นให้ถ้าเอาบ่ได้เออคือกันกับจันจิราน่ะว่าแต่เว้าเล่น
เน้นให้แล้วก็บ่เอา คือเห็นเพิ่นนั่น เออ
เออ
บัดนี้เพิ่นโทร โทรมาถามเอามื้อออกน่ะ โทรเอาพระธุดงค์สายด่วน เพิ่นโทรมาถามเลขย่านั่นล่ะ ย่าเลยบอกพระธุดงค์สายด่วนเพิ่นไปน่ะ
เออ
เพิ่นได้บ่
No no no
<laughs> ย่าบอกอังกฤษแล้วพี่น้อง <laughs>
No no ไม่ได้เลย
เอาเพิ่นว่าจั่งใดก็แม่
นี่ภาพขึ้น
เพิ่นว่าอั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าจั่งใดก็ no no บ่
อันเพิ่นน่ะว่าบ่ถูกคันถามแม่ย่าเพิ่นก็ว่า
<laughs>
no no
โอ๊ยย่าเพิ่นบอกอังกฤษเป็นตัวนี่เพิ่นทันสมัยแท้ย่า
ทันสมัยได้ย่าเพิ่นก็ไปพุ่นนำอยู่เนาะ
อืม
no no เพิ่นว่า
อืม
เออ
ยังว่าอั่นลูกหลานนั่น โอ๊ย ขอโทษขออภัยย่าหลายๆเด้องวดหน้าเอาใหม่เด้อย่าเด้อ
<laughs>
ให้ได้คักกว่า
ว่าตอนเพิ่นซื้อก็มีอยู่ได้หกแปดเพิ่นเป็นไข่ลอยเลยจันจีรา
<laughs> ย่าให้บ่เอาไข่เลยแหม
ย่าให้บ่เอาเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดไข่เลย
เออ
ไปเอาแต่หกแปดหกแปด
มื้อนั้นก็ถามอยู่ย่าบ่ขี่รถอั่นคันนี้เที่ยวดูบ่แม่นมันสิอยู่ในนี่บ่
เออก็ออกรถจันจิราอีกเมื่อนั้นขี่รถย้ายกายไปสิริพรแม่นบ่ก็ออกรถเด้อระวังเบอร์รถย้ายกายเด้อว่าซั่นมื้อนั้นน่ะ
อืม อ้อ เออ ออกรถเลขรถเลาเนาะ
บ้านออกอีหลีเออบ้านนี้ก็ออกรถอันจันจิราอีกขี่รถจันจิราแอดมินน่ะบ้านก็ออกรถแอดมินอันหน้าขี้อีก
อืม อืม ออกซุเบอร์เนาะว่าแต่ขี่คันใดออกคันนั้น
แปดเจ็ดน่ะ ขี่คันไหนออกคันนั้นเมื่อนั้นก็ไปต้นโพเงินโพทองเนาะไปพุ่นเนาะของอันของหยังเกดำน่ะเนาะออกสามโตแตก
มื้อนี้เด้แม่ อั่น แม่ควงฟ้า
มื้อนี้สิเอาใหญ่หรือสิเอา
ย่า เพิ่นให้มาไปย่าน่ะ ย่า
ให้มาแล้วย่าให้มาแล้ว
เอาใหญ่ตั่วเนาะ
เอาใหญ่กับตัวนั้นแล้วใหญ่อย่าพึ่ง
ปล่อยก่อนหมู่เลยย่า
เออปล่อยก่อนหมู่เด้อเดี๋ยวเออ
เออ ปล่อยก่อนหมู่โลดหั้น เอฟ ซี ย่ารอนั่น เพิ่นสิได้
เออไปหาไว้ไปดึงไว้เด้
ไปดึงไว้ก่อนย้านมันเบิดก่อน
อย่าก็สิปล่อยก่อนหมู่หั่นล่ะ
จ้า ให้ปล่อยก่อนหมู่เนาะย่าเนาะ
ให้พิจารณาเอาสิปล่อยก่อนพระธุดงค์พระธุดงค์เพิ่นสิได้ตัวใดจั่งตามทีหลัง
อืม พระธุดงค์เนี่ยจ้ะ ยังบ่รู้เพราะว่าต้องรอ
อืม
เราเร่งเพิ่นบ่ได้เนาะพระธุดงค์น่ะ
เร่งเพิ่นบ่ได้จ้ะถึง
ก็เกรงใจเพิ่น
แม่น
จ้า
คันเพิ่นว่าคักแน่ๆเนี่ยจั่งจั่งเอา
จักเอามือออกก็ได้สายด่วน <laughs>
เมื่อว่าคันก็คักแน่ๆสายด่วนก็
จ้ะ เอาแม่อัน
อยู่กับผู้เสีย <laughs> เป็นแนวทาง
เพิ่นมาให้แล้วบ่แม่ย่าน่ะ
ย่าเพิ่นเอามาให้แล้ว
ฝันว่าจั่งใดบ่
เอาก็ฝันว่าเพิ่นเอามาให้แล้วเพิ่นไปเรื่องเบอร์โตกับ
อืม
เพิ่นเอามาให้แล้วบ่เห็นบ่แม่ก็ยังว่า แม่ก็ยังบอกลูกทุกคนเนาะเด่นน่ะเพิ่นขี่ก้อนใหญ่ก็อย่าขี่ก้อนใหญ่ตาม แม่ก็ว่า
อืม ขี้ก้อนใหญ่อย่าไปเอา เอาเลขนำย่านี่ล่ะ
เอาเลขน้ำยานี่ล่ะ
จั่งชัวร์หัว
แม่นอันแม่นขี่ก้อนน้อยก็ซัว
โอ้
<laughs> ถึงเวลาเฮารวยมันก็สิรวยดอกนะ
เอาคักค่ะ อืม เออแม่นอยู่ดอกจ้ะย่าเอ้า
เออ ถึงเวลารวยมันก็สิรวยก็แล้วก็บุญแล้วแต่บุญวาสนาของเฮา
อืม
มันก็ค่อยเป็นค่อยไปเฮามีโชคมันก็ได้ซื้อจั่งใดมันก็ได้ว่าแต่เฮามีดวงมีโชคน่ะ
จ้า
อย่าไปอันอันนั้นนำเพิ่นค่อยเฮ็ดค่อยไปนี่ล่ะเฮาก็อยู่กับบุญวาสนา
อืม เอ้าเลขย่ามื้อนี้คืองามแท้
เออ งามแล้วเนาะ
จับแล้วอยากนอนคือย่าล่ะบาดนี้
นั่นน่ะ <laughs>
<laughs> ตาสิมื่นบ่ขึ้น
อ่า เห็นบ่มันก็งามแล้วเนาะบ่งามสิให้บ่
ไสเอาให้ลูกเบิ่งแหน่
โอ้ยมันก็งามแล้วเนาะก็คือบ่ขีดอ่ะ
ขีดเน้นเลยบ่
ก็เน้นน่ะตัวเนาะ
เน้นก่อนหมู่เลยบ่
เน้นก่อนหมู่เลย
อ๋อ
เออ เน้นก่อนหมู่
คักเลยเนาะย่างวดนี้เนาะ
เอาไว้เลย เออ ปล่อยจนฮอดมื้อออกกันล่ะ
มันมาแล้ว
เออ
เอ้า ย่าแม่ ยกยก
เอ้ย
เอาอีกแล้ว นี่สองตัวหนึ่งกับเจ็ดกับตัวเดียวกันตีเอาจากหน้าที่
จ้าย่านี่เนาะ
นี่ล่ะยาปล่อยไปนี่เด้อโอ้ย
แคปไว้จดไว้นะคะ <laughs> อยากนำหมา
<laughs>
เอา
ยาจนเด็กออกจนเจ็บคิงเจ็บ
ลูกหลานเอาบ่ได้หลายเจ็บคิงเลยบ่ย่า
ทางหลายเจ็บสวงเข้าสวง
<laughs> เดี๋ยวสิให้หลานมานวดให้
เลขออกทางหลายเหลือใจ
ให้หลานมาดึงให้เนาะแม่
เออ มันน่ะเจ็บหอดสวง
<laughs> เพิ่นเสียใจหลาย
ใจสวงจนเซนจนเอ็นจนอันโอ้ย
เอา
มาหาถึงแล้วมาที่หนึ่งว่าสิไปบ่ได้
<laughs>
โอ้ยเรามาจะได้มีเล็บนะครับไปเนาะ
เจ็ด หกศูนย์เนาะแม่เนาะ
เอาเด้ อพี่น้อง
เจ็ดหกศูนย์กับหนึ่งสองนี่เนาะ
เบิ่งเอา เจ็ดหกศูนย์หนึ่งกับอันหนึ่งกับเจ็ดน่ะมันตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อคิดจารณาเด้อ
อืม
คือกันกับเลขอันพระธุดงค์น่ะนะเพิ่นให้มาหนึ่งแปดห้า
ใส่บ่ เอาใส่บ่
แม่ก็ว่าเอาใส่เอาหนึ่งกับเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันโอ้หนึ่งเออแมนหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
นี่
เออ
หนึ่งท่านได้เขียน
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันค่ะ
ยกจ้ะยก
เอา ย่าเอ้ยนี่เด้อไปกองสลากให้ไปเตะเขาโกเด้อย่าเตะไปก่อนหมู่เด้อย่าไปให้เพิ่นบังดลบันดาลใจให้เทวดาเพิ่นเขียนลงให้ตัวนี้เด้อเขียนผิดเด้อย่าใส่
ค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะ
ย่าใส่อันฟุตบอลน่ะย่าสาธุเด้อเข้าตัวนี้เด้อย่าเด้อหนึ่งกับเจ็ดกับตัวเดียวกันพิจารณาเด้อพี่น้อง
อ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อมื้อนี้แก้ตัวใหม่บอกตรงๆก็เอาบ่ได้พะว่าไปซื้ออันซื้อบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ก็ไปออกบนออกบนซื้อล่างอยู่หั่นน่ะ <laughs> เอาไหมแก้ตัวใหม่เด้อพี่น้องเป็นแนวทางเด้อค่ะ
<chuckles> เอา เอาใหม่เนาะแม่เนาะเอางวดนี้แซ่บๆ จ้า
ผู้ใดมาเบิ่งก็ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้โชคให้หมาน
สาธุสาธุ
ให้มีเงินเต็มกระเป๋าเด้อให้รวยทุกคนจ้า
สาธุค่ะ